ก็เรียบร้อย
ครับก็กลับมาอีกพบกับพวกเราอีกช่วงหนึ่งนะครับก็
อืม อากาศหนาวดีนะกันนะคุณหยองเนี่ยนะ
โอ้โหอากาศดีมากฮะข้างนอกอากาศดีวันนี้หนาวถึง
ใส่เสื้อสูทเป็นไงได้สบายไหม
สบายกว่าคนอื่นฮะอบอุ่นดีฮะ
ผมคิด
แล้วทำไมไม่ใส่ล่ะ
ผมก็นึกว่ามันจะหล่อไง
โอ้
<laughs> ก็อยากจะโชว์เหลืองๆเต็มที่เพราะวันพ่อยังยังมีกลิ่นอายอยู่
ไม่ไม่ผมผม
นี่นี่ยังรอไม่เต็มที่อยากให้รอเต็มที่นะเอาขมิ้นทาย เหมือนกับตอนบวชโกนใหม่ๆมันจะเหลือง
ผมเป็นคนขี้หนาวผมคนเลือดน้อยผม
เออ
ถ้าหน้าหนาว
ก็อย่าไปใช้มากที่เลือดอ่ะ
นะนะ
เป็นคนขี้หนาวก็เลยเออหน้าหนาวอ้วกอากาศดีตอนนี้ทาง
อืม
ไม่ต้องไปไกลนะฮะแค่อำเภอชัยบาดาลนี่ก็หนาวเย็นอะไรเยือก
แถวบ้านเรานี่ก็
ใจบันดาลมันบ้านใครพูดถึงบ่อยเหลือเกินเนี่ย
เลยดึก บ้านผมฮะ
ก็บ้านเขาไงแต่
อำเภอชัยบาดาล
ผมเส้นไหน
ไอ้เส้นที่ล่วงไปแล้ว
เส้นที่ล่วงไป มันที่อำเภอศรีเทพชัยบาดาลลำสนธินี่หนาว
อ่า
โอ้
มาก
แล้วเป็นไงออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องแถวนั้น
แถวนั้นหนาว
วันนั้นผมไปหาผู้นายกนายก
บ้างไหมล่ะ
ดิเลกที่หนองเยโตที่ลำสนธินะ
อืม
โอ้โหไปนั่งอยู่หลังบ้านเขานี่หนาวเย็นเยือกเลยนั่งคุยนะฮะนั่งคุยงาน
อากาศดีมาก
โอ้โหอากาศดีลม โอ้ไม่น่าเชื่อว่าบ้านเราหนาวทีนี้มีเพื่อนผมที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลเนี่ย
อ่า
แกไปเหนือมาผมก็
อ่า
แกหายไปไม่ได้เจอกันพอมาเจอผมถามว่าไปไหนผมบอกไปเชียงรายไปเชียงใหม่มาเราก็ถามว่าหนาวไหมเขาบอกอุ้ยบรรยากาศสู้บ้านเราไม่ได้เขาบอกบางวันก็ไม่หนาวบางวันก็หนาวแล้วแต่มันเป็นไงก็ไม่รู้เขาบอกงี้บ้านหนาวสูสีกับบ้านเราเลย
อืม อืม คือ
ถ้างั้นไม่ต้องไปโต้ลมหนาวไกลอะ
คือบรรยากาศมันคล้ายๆกันแหละเพราะว่าบ้านคุณหยองนี่ก็จะติดกับทางเพชรบูรณ์
ฮะ ฮะ
ทางจังหวัดเลยไปทางนี้นะ
ไปทางนี้ฮะ
คนไปเที่ยวกันเยอะนะ
คนไปเที่ยวเยอะไปภูทับเบิกไปเที่ยว น้ำหนาวไปเที่ยวอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาสมมตินะผมสมมติว่าสมมติว่าเกิดเป็นได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนแถวนั้นอ่ะ
อ่า
ฮะ
จะพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองยังไงอ่ะ
อ้าว
เออ
ตอนทำตรงนั้นให้ให้
น่าผมพูดเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พูดกันเป็นชั่วโมงไม่จบหรอกมาถามอะไรอย่างนี้
เอาเอานิดเดียวเอาเอาย่อก่อนสิย่อก่อน
เอานิดเดียวนิดเดียว
เออ ก็ต้องดูแลดูแลพื้นที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ว่าเราจะพัฒนาเราจะทำลอกคลองทำสถานที่ท่องเที่ยวไอ้ทานตะวันที่มันเป็นกระจุกกระจุกอยู่นี่เราก็
เออ เออ
อ่า
ต้องหาให้มันเป็นพื้น
หาจุดขายให้ได้
หาจุดขายให้มันดีเออที่นั่นเรามีเขื่อนป่าสักเขื่อนป่าสักทำยังไงริมเขื่อนจะมีจะทำยังไงจะลอก
ให้มันเป็นที่เดียวเลย อ่า
ครับ
ยังไงจะ
อ่านี่
สร้างอะไรขึ้นมามันต้องวางแผนนะลอกคลองณแม่น้ำคูคลองน้ำทุกสายต้องมุ่งสู่เขื่อนอย่างสวยงามอ่าใช่ไหมฮะ
อ่า อะไรเงี้ยให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวดึง
เป็นเรื่องของที่ตรงนั้น
ดึงเงินตราเข้าตำบลอำเภอของตัวเองให้ได้อะไรอย่างงี้นะ
อำเภออำเภอชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาลก็จะมีที่ท่องเที่ยวก็มีทามีสวนทานตะวันนี่จากสระบุรีไปเนี่ยจะมีทุ่งทานตะวันแล้วก็จะมีเขื่อนป่าสักมีน้ำตกวังกั้นเหลืองใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่า
เราก็จะพัฒนาเพราะมันเป็นรอยต่อกับจากลำสนธิขึ้นไปก็จะเป็นเทพสถิตขึ้นไปดูป่าหินงานไปอะไรสามารถทำเครือข่ายกันได้เออแล้ว
โอ้ยาวจริงๆยาวยาวจริงๆยาวยาว
ยาก
ใช่ไหมเออ
จริงๆยาวยาว
แล้ว
เอาวันหลังมาเล่าต่อ
เอ้าเนื้อที่มันกว้าง
แล้วที่หนองยายโต๊ะนี่ยังไปเจอโครงกระดูก สองพันเจ็ดร้อย ปีอีก
เออเอออย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ตรงนี้ก็จะต้อง
อย่างนี้
เออ
พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
นั่นนั่น
เออใช่ไหมมันเยอะจริงๆมันยังมีอะไรอีกเยอะร้อยแปดพันเก้าอ่ะ
ใช่ เออ โอ้ยาวยาวมากยาวมาก
แล้วแล้วแล้วนี่ฝากหน่อยไอ้แกงเสือเต้นนะทำให้ดีๆหน่อย
เออ อันนี้ ใช่แล้วเบื้องต้นการทำเนี่ยมันจะต้องหารายได้ก่อนเลยอันดับแรกนี่มันมาจากการท่องเที่ยวเนี่ยบ้านเราเนี่ยเอ
อ่า ใช่แต่ว่าการ ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
มันอันดับหนึ่งนี่แหละฮะ
อ่าทีนี้พอพูดถึงการท่องเที่ยวก็พูดถึงประเพณีประเพณีในที่นี้ก็ต้องมีประเพณีแต่งงานใช่ไหม
แต่แต่งแบบนี้ไม่ไหวไม่ยายช็อก
ไม่ยายช็อกกันสิเขาบอกว่าหนุ่มใหญ่แสบตัดหนังสือพิมพ์ใส่ซองถวายพระ
เขาบอกว่า
โอ
หลอกแต่งลูกสาว
้ยไอ้
วัยสิบแปดนะครับแม่แล้วเขาอายุห้าสิบแล้วไปแต่งกับ
ดู ดูเขาทำ
คนห้าสิบไปแต่งกับสาวด้วยเมื่อที่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะเจ้าหน้าที่
สาวสิบแปด
อืม
ตำรวจได้รวบได้ควบคุมตัวนายสิทธิพันธ์ทัพเกษมอายุห้าสิบปีนะฮะภายหลังมีคนเข้าแจ้งความว่านายสิทธิพันธ์ต้มตุ๋นหลอกลวงจนถึงได้รับความเสียหายอับอายด้วยการตัดหนังสือพิมพ์ใส่ซองถวายพระในงานแต่งนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็หลอกจะนำเงินค่าสินสอดจำนวนหนึ่งล้านบาทมาสู่ขอแต่งลูกสาวสาววัยสิบแปดกลับไม่มีเงินให้นะครับ
อ๋อ
แม่
นี่ไง
โอ
นั่งห้น้าเจียมเจียมอยู่เนี่ยนะ
ดูหน้าตาก็ไม่น่ามีตังค์อยู่แล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> โดยเอ่อโดยจากการสอบสวนของนายสิทธิพันธ์ยอมรับว่าได้กระทำการดังกล่าวจริงโดยได้ตัดหนังสือพิมพ์นำไปใส่ซองถวายพระเนื่องจากว่าตนเองไม่มีเงินสักบาท
เออ นั่นไง
เออ
โอ้อีหนูเอ้ยไปเสียลูกเขาซะยังไงเนี่ย
ส่วนเรื่องค่าสินสอดนั้นเนื่องจากตนมีปัญหากับทางบ้านที่ไม่ยอมให้เงินค่าสินสอดจึงไปโกจึงได้โกหกนะฮะว่าหลังจากเข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วก็จะมา
โกหก อันนี้ไปโกหกพ่อตาแม่ยายไงว่า <laughs> กลัวเขาไม่ให้แต่ง
<laughs> พ่อตาแม่ยายก็เหลือเกินไปเชื่ออะไรง่ายๆก่อนจะคบก่อนจะยกกันให้เนี่ยไม่ดูกันก่อนหรือไงแล้วบอกจะนำมาจะทาง
บอก เออ แต่งเสร็จแล้วจะนำเงินสดมาให้อีกที
ใช่ครับ
<laughs> ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็
เจ้าทุกข์เจ้าทุกข์
<laughs> ทาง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 เจ้าทุกข์นะฮะ คือ
<laughs> เอาคุณ
คือแม่ว่าที่เจ้าสาวเนี่ยฮะก็ได้กล่าวภายหลังจากการที่นายสิทธิพันธ์
เออ จับกุม
ถูกจับกุมแล้ว
ถูกจับกุมแล้วนะฮะว่าไม่ได้ติดใจเรื่องที่เกิดขึ้นหรอก
อ่า
อ้าวแกใจดีไม่ติดใจเหรอ
เพราะว่าแกยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนี่
อ๋อเหรอ
ก็แค่หลอก
สาวก็ยังไม่ได้
กำลังจัดพิธีเฉยๆไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่อาจจะเสียเงินค่ากับข้าวไปหน่อย
นั่นแหละ
มันเสียหน้าไงเสียอายอายอาย
<laughs> เสียหน้าอับแต่มันเป็นเรื่องอับอายนะฮะ
อืม
ขอให้เป็นเรื่องขอให้เรื่องนี้มันจบด้วยการแยกย้าย กันอยู่
แยกย้ายกันอยู่
แยกย้ายกันอยู่ใหญ่มายุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไปเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความอับอายให้แก่ครอบครัวของตนและลูกสาวเป็นอย่างมากจึงอยากฝากเตือนเรื่องนี้ให้กับพี่น้องทุกคนให้ระมัดระวังอย่าหลงเชื่อใครนะครับง่ายๆเเดี๋ยวจะถูกหลอกอย่างที่ครอบครัวเขาเป็นนี่นะฮะ
อย่าลงเชื่อใครง่ายๆครับ ครับก็ดีแล้วอีหนูเอ้ย
อืม
ก็แกอายุห้าสิบปีแล้วแล้วเจ้าสาวเพิ่งสิบแปดแต่งกันไปไม่กี่ปีเจ้าบ่าวก็คงจะไปอะนะ
ห้า
ตายแล้ว <laughs>
ห้าสิบปี
ถ้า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 รวยหน่อยก็โอเคไง
เผลอๆเออ
ถ้ารวยมีหลักฐานนะมีบ้าน
อืม
มีที่ดินให้อยู่
ก็ยัง ยังมีอะไรให้เราเหลือบ้าง
อ่า
เดี๋ยวเกิดแต่งกันไปได้สามวันช็อกตายไม่เหลือเลย
แล้วแกไม่มีตังค์ไง
ใช่
อืม
แต่แกก็อยากได้ของแกนะอ๋อก็มันมันหาโลกแต่งจริงนะ
โอ้ แต่แกมีแกตั้งล้านนะไม่ใช่น้อยๆนะ
เออเออ
ไม่ล้านเท่าไหร่นะ
<laughs> เออแต่อย่างเราไม่เชื่อเลยเนาะ
เออบ้าน
ทีนี้
ประเทศไทยก็แปลกคนรวยก็รวยล้นฟ้าจริงๆนะจะยุคยุคปัจจุบันเนี่ยนะคนลำบากก็หายากจริงๆนะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับกลุ่มศิลปินที่เป็นดารามีชื่อเสียงมากๆนะ
อ่า
ฮะ
เขาบอกว่าคนไทยเรานิยม คนรวย
อืม
ใช่
ยกมือไหว้คนรวยยกย่องสรรเสริญคนรวยจะรวยมาจากไหนยังไงไม่รู้จะโกงมาจะอะไรก็แล้วแต่
จะโกงอ่าอ่าใช่ใช่
เดินผ่านปุ๊บเป็นไหว้หัวนี่แทบถึงพื้น
เราต้องรณรงค์รณรงค์อย่าไหว้คนโกง
ใช่
อย่าไหว้คนไม่ซื่อสัตย์กับแผ่นดิน
อ่า
อย่าไหว้คนทุจริต
ครับ
อย่าไหว้พวกขี้โกงทั้งหลายนี่มาคือเมินหน้าเขาไว้แล้วถ้าใครกล้าชี้
อืม
ชี้หน้าด่ากล้าด่าประจานจะเป็นเรื่องดี
อ่า
ใช่ใช่
อืมขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นเลย แล้วในขณะเดียวกันคนไทยเราไม่นิยมคนเก่ง
อืม
ใช่
เออ
แต่นิยมคนสวยคนหล่อ
อ่าใช่
อย่างเป็นดาราเนี่ยต้องสวยหล่อมาเล่นดีไม่ดีเล่นแข็งเป็นสักกระเบือแล้วก็แต่ว่ามัน
สวยหล่อ ไม่รู้อะ
ก็เอา
สวยหล่อ
<laughs>
ก็นิยม
อ่า บางคนเล่นไม่ธรรมชาติแต่หน้าตาก็ไม่ธรรมชาติแต่สวยเออ
ไม่นะ
เออ
บางคนสวยบางคนสวยคนหล่อปัญญาอ่อนก็เยอะ
เยอะ
over acting ก็เยอะ
ก็ดังอยู่ในวงการเราก็หลายคน
ก็ดังอยู่ในวงการหลายๆคนคือยัดเยียดให้ดังยัดเยียดให้ดู
อ่าแต่นั่นเป็นเพราะว่าสังคมยอมรับเขาไงอย่างที่ผมบอกอย่างกลุ่ม
สังคมยอมรับไปแล้ว
อ่า
ที่มาประกวด The Voice เนี่ยคุณหยองว่าเขาหล่อไหม
อ่า ก็
ไม่หล่อนะ
ไม่หล่อฮะ นี่เก่งเก่งฮะ
แต่เขาเก่งนะ อ่า
อย่างเดิมไว้ผมได้มีโอกาสนั่งดูนั่งชมอยู่หลายครั้งแต่ว่าผมผมว่าเขาเก่ง
คือความสามารถเขาเยอะ
ความสามารถที่สุดยอด
อืม
แต่พอประกวดเสร็จแล้วเดี๋ยวได้หายแวบเพราะเขาไม่หล่อเขาไม่สวย
แล้วหายไป เขาไม่สร้าง เอออย่างเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเพลง นักร้องลูกทุ่งเองเนี่ย
อืม
อ่า
อย่างเราไปนึกถึงอย่างหน้าอย่าง นักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนสังทองสี
สังทองเนี่ยนะ
สังทองแสงสุรีรุ่งโรจน์พวกนี้โอ้
ใส เขาไม่ต้องหล่อเขาให้เสียงดีร้องสะใจเต็มปอดเต็มพุง
ใช่
อันนี้มาจากความสามารถจริงๆอ่ะ
ความสามารถจริงๆอย่างอย่างสังขอบคุณครับแฟนๆฟังทอง
อ่า
ไม่
เนี่ยมัน
โจ๊กไปกระเด็นนะ
คิดอุ้มชูไม่เปลี่ยนเป็นฟอง
โอ้โห
ไม่ลืมฟังทองมันน่าฟังมันเพราะถึงแม้เขาจะไม่มีฟันบังคับลมเนี่ย
อ่า
เออ
นะ
มันก็เป็นสไตล์ของเขา
อ่าอย่างระพินภูไทยอย่างลุงเพชรแหลมสิงห์เนี่ย
อ่าออฟออฟเนี่ยนะ
อ่า
อบอบเนี่ยหน้าเขาก็ไม่ได้หล่ออะไรมาก
หน้าเหมือนอีอบอะไร
เหมือนกบนั่นแหละ
เมื่อ
ขอโทษพ่อ
แกแกอยู่แถวนี้ด้วย
ไม่
จริงๆเขาเอาความเอาความเพราะความไพเราะอย่าง
ใช่
แต่นั่นเป็นเพราะว่าท่านมีความสามารถ
เมื่อก่อนหวานหวานจริงโอ้ย
มีพรสวรรค์
มีพรสวรรค์จริงๆไอ้แม้แต่ว่าสุรพลสมบัติเจริญพ่อสุรพลอาจารย์สุรพลสมบัติ
อ่า
ใช่
เจริญเนี่ยต้องร้องโอ้โหเสียงมาเขาเรียกว่าปอด
แล้วยืน
ไม
ใหญ่
นะ
่ลืม
อืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
นี่
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ลืมละ ลืมแล้วมั้ง
ลืม
ไม่ไปไหนเลยเนี่ย
<laughs> ยามครั้งเก่าแล้วเนี่ย
เออสงสัย
ต้องไหนจะลืมเขาจะไปร้องเสียงกว้างยามเมื่ออยู่ห่างเธอจะนอนระเมอคิดถึงเพื่อไม่ไหว
เออ
เสียงกว้าง
ปอดใหญ่กว้างถ้าเป็นลูกลูก ทั้งเป็นคุณสุรชัยเป็นลูกของพ่อสุรพลเนี่ย
ไปอีกแบบหนึ่ง
ร้องร้องไม่เหมือนพ่อ
ใช่
ไม่เหมือน
ร้องแผ่วนาสิกบางโอบางโอบางพัดใครอย่าเทียงเด็ดขาดว่าบางพัดนั้นเลยบางโอ
มือ
เมื่อวานนั่งตุกตุกสามล้อ
เออ
เมื่อวานนั่งตุกตุกสามล้อให้ไปส่งบางอ้อดันทอไปส่งบางพัดน่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมนึกถึงภาพ
เออ
หัวหน้าสุรชัยผมก็อยู่แกสองสองปีนะ
อ่ะผมก็เคยอยู่เอาละละเขาจะร้องวนชอบวนใหม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านักร้องโรยขนมจีน
แกหล่อแกหล่อ
<laughs> สมัยก่อนเขาเป็น
แกเป็นคนรูปหล่อเป็นพระเอกหนังไงแก
พระเอกหนัง
อยู่อยู่
ก็ต้องรักษามาดแกหน่อยอ่าเป็นนักเรียนนอกด้วยอะไรเงี้ย
นักเรียนนอกนักเรียนนอกอ่าใช่ อืมเอกลักษณ์บุคลิกไอ้นักร้องจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
อย่างถ้าหวานหวานจริงอย่างพ่อก้านแก้วสุพรรณเนี่ยนะ
น่ะ
โอ้โหฟังดูหวานจริงสมัยเราเป็นเด็กๆเมธโนน้อยเลือนงา
นึกว่าแม่น้ำตาลก้นแก้วเห็นบอกหวาน
ม อย่าหาว่าพี่รวนรามไปเลยน้ำตาลก้นแก้
เอามาเลย
วมา ว่าไงนะ
เอาสองเอาสองอย่างมารวมกันเลย
มันหวานทั้งสองเพลงไงต้อง
เอ
เออ
อ
รีบรวม
นี่มันเรื่องแต่งงานมันมาเพลงลูกทุ่งได้ไงเนี่ยพวกเราก็เออต่อเชื่อมโยงกันมาได้
อ้าวก็มันแม่มันมันก็ต้องมาอย่างนี้ก่อนแหละ
ไม่รู้
เออ
อ้าวข่าวต่อข่าวต่อนะ
ผมต้อง ว่าไงว่าไง
ก็พวกเราก็ดีได้เรื่องมั่งไม่ได้เรื่องมั่งอย่างนี้แหละครับ
ก็แล้วแต่
อ้าวแล้ว เอส เอ็ม เอส อย่าลืมนะนี่แล้วก็เนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยก็ช่วยกันซื้อด้วยนะ
อืม
เออ
อาจจะเอส
เนี่ยของใหม่ๆของดีๆอย่างเงี้ย
ไม่มีเอสเอ็ม เอส เข้ามาเลยเหรอเนี่ย
ดีทอล์กเนี่ย เอส เอ็ม เอส มีมั้งเปล่า
ไม่ได้มอง
อ้าวเจ๊ที่นั่งอยู่บ้าน เอส เอ็ม เอส มาเป็นกำลังใจให้คุณหยองเขาหน่อย
<laughs> เสียใจจริงๆเชียว แม้ดูจากพงตอนเช้าๆเนี่ยผมน้อยใจจริงๆเชียว
เจ้าพวกนี้ เอส เอ็ม เอส เยอะเลย
เห็นไหมเยอะด้วย
โอ้ แล้วก็เขา
แกไปจ้างใครไว้เปล่า
เขาจ้างคนที่บ้านเขาให้เงินเดือนกันเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าพงมาโทรมาด่าตาย
<laughs> ไม่เป็นไร
แล้วจ่าพงก็จำชื่อแฟนเพลงง่าย
จ่า จ่าพง เขาเป็นพี่น้องผมแล้วเขาจำคนแม่น
จำคนแม่นที่ไหนที่ไหน
อืม
ไอ้อย่างเราจำคนไม่ได้
ไม่รู้ ไม่ใช่
ไม่ได้พูดเอาใจใครพูดแต่เรื่องของตัวเอง
บางทีตัวเอง
ใช่ใช่ เออเออกระจำคนแม่นจริงนะ
จ่าพงจำ
เออใช่ใช่
อามาข่าวนี้ครับอันนี้ก็ไม่ดีแล้วข่าวนี้นะ
คนแม่น่ อ้าวมันเป็นไงไม่
อ่า
เออมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาอะนะเขาบอกว่าจับลูกสาวจ้างฆ่าพ่อ
ดีอ่ะ
หวังฮุบเงินประกันแค้นถูกลวนลามบ่อยๆอ่า
โอ้โห อ้าว
เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นข่าว
ทำไมไปถึงขนาดนั้น
เนื้อข่าวเอ้ยหัวข้อข่าวเป็นอย่างนี้นะ
หัวข้อข่าวว่าว่าว่าอย่างไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อข่าวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมห้าเจ็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองชัยนาทแถลงข่าวจับกุมนางสาววิสาเรืองเถาะอายุสามสิบปี
ฮะ
นายวรวุฒิกิ่นไกรอายุยี่สิบเอ็ดปี
เออ
นายบีนามสมมุติอายุสิบแปดปีผู้ต้องหาคดีทำร้ายนายสะอิ่งเรืองเถาะนะครับอายุหกสิบเก้าปี
โอ้
บาดเจ็บสาหัสและก่อนเสียเอ่อเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
โอ้โห
ทั้งนี้จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่านายเอและนายวรวุฒิเป็นผู้ลงมือทำร้ายผู้ตายนะครับจึงได้เข้าไปจับกุมที่บ้านพักก่อนขยายผลจับกุมนางสาววิสาลูกสาวแท้ๆของผู้ตาย
โอ้ ลูกสาวแท้ๆทำไปได้อย่างไร
ลูกสาวแท้ๆนะครับ นั่นน่ะสิ
โอ้ย
ทำไปแล้ว
ขณะนั้น
เออ
หมาย ขณะนัดหมายมาจ่ายเงินค่าจ้างที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
โอ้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 
โดยนางสาววิสาให้การรับสารรูป
สารภาพ
สารภาพ เอาซะหน่อยหนึ่ง
เอาเอาแล้วแล้วแต่
วันไหน
อยากเล่นอะไรก็เล่นไม่มีใครว่าอะไรละช่วงของเรา
ตนเองเป็นผู้ว่าจ้างคนร้ายให้กับ
อืม
ให้ใช้ให้ให้ไปดักตีนายสะอิ่งพ่อแท้ๆของตนเองเพราะแค้นใจที่นายสะอิ่งชอบเป็นไปลวนลามลูกสาวของตนวัยสิบสองขวบว่างั้นนะอันนี้เขากล่าวมากล่าวหามานะ
อ๋อ โอ้ยอันนี้น่าจะใส่ร้ายพ่อละมั้ง
แต่เรื่องของเรื่องมันมีเงินประกันอยู่ไง
มันมีเงินประกันอยากได้เงินประกันเจ็ดแสนเนาะ
ใช่
อ่านั่นนะสิ
ใช่
อืม
นางสาววิสาสว่าจาก นั้นตนได้จ้างวานนายเอและนายวรุษให้ไปจ้างค่านาย อะไรเนี่ยให้ไปจ้างวานนายนพดลท้วมวงอายุสิบเก้าปีและนายบอยอายุสิบแปดปีซึ่งอยู่ระหว่างหลบหนี
อืม
ดักใช้ท่อนไม้ทุบตีนายสะอิ่งจนบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยตกลงค่าจ้างในเป็นในราคา แปดหมื่น บาทนะครับ
โอ้โห
เออ
จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว สองหมื่น เมื่อทำงานเสร็จก็จะนัดหมายมาจ่ายอีก
เออ
ห้าหมื่น บาทที่ห้างสรรพสินค้าแห่งเมืองก่อนที่ถูกตำรวจจับกุมได้นะครับ
โอ้ โอ้โอ้
นี่ที่ก็แกก็อ้างว่าไงอ้างว่าพ่อของตนเนี่ย
ใช่
อืม
ชอบ ลวนลามตนเอง
ลวนลามลูก
ลวนลามลูกด้วยอะไรเงี้
อืมอืม
ทนล้นทนไม่ได้เลย
ยก็บอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้
เออ
ไม่พอใจละว่างั้นเถอะ
อืม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีต่อพร้อมเร่งติดตามคนร้ายที่สองคนที่หลบหนีไป
ยังยังเหลือสองคน
อันนี้นะฮะ เรามานั่งวิเคราะห์แล้วโอ้โหโหดร้ายนะ
แต่มันใช่คุณหยอง
ถึงว่าพ่อแกแก่แล้วแล้วก็ลูกสามารถจ้างฆ่าพ่อตัวเองได้เนี่ย ก็ผิดมนุษย์มนาอยู่นะ
เคยเห็นมาหลายๆหลายๆคดีแล้วนะอย่าง
โอ้เยอะ
ฮะ
เงี้ยนะจะ
ฮะ
เยอะเยอะ
เอา
เจ้าสมบัติเจ้าเบี้ยประกันอืม
ประกันเนี่ยนะ
บางคนตัดนิ้วอย่างอย่างเดียวก็มีจะเอาประกัน
ฮะ ฮะ
ทำได้แปลกๆหลายอย่างทำกันสารพัดอย่าง
เออ เออมีคนแถวบ้านผมเหมือนกันแบบอยากได้เบี้ยประกันแกล้งไปขับมอไซค์ล้ม
เออ
<laughs> ล้มรถพังแต่ตัวเองไม่เป็นไรอ่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ประกันอีก
ได้เปล่า <laughs> เว้นจริงๆมันคนสมัยนี้มันคิดอะไรที่มันมันง่ายเกินไปป่ะ
เวนเวน เออ
อืม
ผมว่าการทำมาหากินมันยั่งยืนที่สุด
คือ ใช่
น่าเบื่อ
แล้ว
อืม
พึ่งตัวเองเนี่ยดีสุดอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเลย
อ่ะ
นะอ่าไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันเนี่ยหวังจะไปเอาเงินประกันท้ายที่สุดก็กลายเป็นทุกขลาภนะคุณหยองนะ
ทุกขลาภทุกขลาภ
ทีนี้ก็ไปโทษพ่อตัวเองว่าเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เจ้าใส่ร้าย
ใส่ร้ายเลย
ใส่
เลย
ไม่รู้จริงไม่จริง
ลาย
เอ
เราเราก็ว่ากันไป
อ อันนี้ก็ต้องพังเออฟังหูไว้หูแหละครับเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนแล้วก็เอาผิดผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้นะครับ
อ่า อ่ะอีกสักข่าวพี่กล้วยก่อนเราจะไปกันเนี่ยนะ
อืม
อีกสักข่าวเขาบอกว่าอะไรเนี่ยหนุ่มสวีเดน
เครียดกระโดดตึกสูงสิบสามชั้น
เครียดกระโดดตึกสิบสามชั้น ผู้ช่างกล้านะสิบสามชั้นย่านสุขุมวิทหลังจากทราบว่าญาติจะมารับตัวกลับประเทศ
อืม
โอ้
อ้าวเขาอยากมาอยู่เมืองไทยเนาะ
อยากอยู่เมืองไทย
หลงเสน่ห์เมืองไทย
หลงในเมืองไทยญาติจะมารับตัวกลับเลยโดดตึกเลย
งอนงอน
เออทำไมเขา
งอนถึงตาย
เมื่อเวลาประมาณตีสองสี่สิบน.ร้อยตำรวจโทเพลิง ไอ้ลุนากันเจ้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
เขา เขาว่าไง
ครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีคนกระโดดตึกตายเสียชีวิตได้
ตาย
ตายก็
บริเวณ
ก็เสียชีวิต
ตายก็
เออ
ตายก็เสียชีวิตมันอันเดียวกันว่ะพี่ยอด
อ่าอ่าเออ
คนละอย่างตึก
เดี๋ยว เคลียร์หน่อย
ตึกตายเสียชีวิต
ตึกตายเสียชีวิต
เออ
อ้าวโดด
อ่ะเอา
กระโดดตึกตาย
เดี๋ยวเขาจะไม่เขาไม่เข้าใจพูดเยอะๆเราจะเขาไม่เข้าใจกัน
เออ
เอาพี่ยอดพี่ยอดเอาต่อ
ใช่
เอาเสียชีวิตที่บ
โดดโดดตึก
เอาละครับคน
อย่าให้ขี้โมกเขาไม่เอา
คนที่ฟังข่าวพี่ยอดก็แบ่งไปฟังทางโน้นนะ
ไม่มี
อ่าฮะ อ่า
เอามันมันมันต้องอย่างนี้โดดตึกตายแล้วก็เสียชีวิตด้วย
เขา ที่
เออเอาเอาเอา
อาโดดตึกตาย
เออ
กลัวจะไม่ตายสนิทใช่ไหมตาย
เอ่อ
ใช่ใช่ใช่
เสียชีวิตเนี่ย
ที่บริเวณตึกเบเวอรี่อ่า
ใช่
ทาวเวอร์
ทาวเวอร์นะฮะในที่สุขุมวิท
ทาวเวอร์
สิบเอ็ดนี่เอง
สิบเอ็ดจึงประสานงานกับผู้กับกู้ภัยพร้อมด้วยแพทย์อ่า
แพทย์เวชนิตินะครับเวรนิติเวชโรง
จุฬาลงกรณ์
เว้น
พยาบาลจุฬาภรณ์
ฮะ
จุฬาลงกรณ์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนายเอ็นเบรองนะครับอายุ
ฮะไปตรวจสอบ
ยี่สิบสี่ ปีชาวสวีเดนอยู่ภายในบริเวณหน้าบ้านพักข้างตึกดังกล่าวเลขที่ ห้าสิบสาม ซอยสุขุมวิท สิบสาม หมายถึงกระโดดจากข้างบนลงตายใกล้บ้านของคนที่อยู่แถว
ใช่
คือสรุปง่ายๆคือแกเครียดว่าแกอยู่เมืองไทยแกรักเมืองไทยแล้ว
นั้นน่ะ อืม
ทีนี้ ญาติก็จะให้กลับไปรับสมบัติ
ครับ
<laughs> แกไม่เอาแกโดดตึกตาย
ใช่แกไม่เอาแกแกแบบแกรักเมืองไทย
แกอยากอยู่ของแก
<laughs> ให้กลับไปสวีเดนเฮอลูกญาติพี่น้องคิดถึงแต่ไม่ไปแกชอบเมืองไทย
อืม ใช่
ก็ตัดปัญหาโดดตึกเลย
ตายซะเลย
แกตัดสิน
อ่ะ
นะครับ
ใจ
อ่ะตายก็ดี
<laughs> ตายก็เสียชีวิต
<laughs> ตายก็เสียชีวิต <laughs> อยู่ไปก็ขยายพันธุ์โง่เขาว่างั้น
นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติที่ที่เข้ามาหลงไหลประเทศ
หลงไหล
คือ
เราแล้วไม่
ประเทศไทย
เขารักประเทศไทยอ่ะ
อยากกลับ ไม่อยากกลับเนี่ยเมืองไทยเรามีเสน่ห์อย่างเนี้ยเนาะเพราะนั้นไอ้ความเป็นไทยเราเราเราก็ต้อง
มีเสน่ห์ฮะ อนุรักษ์
อนุรักษ์แล้วก็ควรจะภูมิไทยเออภูมิใจ
ภูมิใจ
ในความเป็นไทยของเรา
อ่า
เพราะเมืองไทยเรา
จงภูมิใจเถิดหมดเวลาแต่แล้วสิที่
อีกสักหน่อยไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> มันมาหมดตรงไอ้ตายกับเสียชีวิตเนี่ย
<laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
อ่ะพรุ่งนี้
เวลาเดียวกันเนี่ย
เวลาเดียวกันนี้พบกับพวกเราที่นี่นะครับวันนี้ไปกันก่อนหยองลูกหยีครับ
ยอดนครนายกครับ
นะกล้วยเชิญยิ้มครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ